ก็เตรียมให้ ที่จอดอยู่บริเวณ หน้าห้องเช่า ตามหอพัก นะครับก็ได้ทำการลักรถจักรยานยนต์2ตัวต่อไป สำหรับคดีนี้ ได้หีบ ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหา พร้อมอาวุธปืน ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ย ตะเวนลักรถตาม ร้าน และยังได้กระทำผิดไปวิ่งราวลอตเตอรี่ทุกงวด นะครับประวัติก็ติดคุกมาตั้งแต่ปี 2524 ทหารที่เขาเกิดอุบัติเหตุ และทำดีเป็นพลเมืองดี หลอกไปช่วยเหลือและแอบขโมยอาวุธปืนเข้ามานะครับให้ระมัดระวังโดยเฉพาะ มาทำทีมาซื้อ และรถไปลองนะครับก็ ทำทีมงานดีๆทั้งนั้นเลยช่องโอกาส ที่คนร้าย ไปลักรถจักรยานยนต์ ให้ล็อกคอหาเครื่อง ป้องกัน และจอดในที่จอดไม่งั้น กลุ่มมิจฉาชีพจะมาตระเวนละมุงก็ทำการกวาดล้าง จับกลุ่ม คนที่ มีพฤติการที่น่าสงสัยเป็นอาวุธ สำคัญรุนแรง ซึ่งคนร้าย ใช้ นำมาก่อเหตุ อาวุธปืน นะครับ ที่อยู่ตามกลุ่มกวนต่างๆสักวันหนึ่งนะ <laughs> วันหนึ่งพรุ่งนี้ต้องเจอ